ของคอลิดบินอัลวาลีด อุสมานบินตอลฮะ แล้วก็อัมรูบินอาสซึ่งเกิดขึ้นในช่วงต้นปีฮิจเราะห์ที่8ก็คือประมาณเดือนที่2เดือนซอฟัร ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะมีเหตุการณ์อื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นสงครามมุตะห์
อ่า
แล้วซึ่งสู้กับโรมัน
อืม
ครั้งแรก
โอ้ไอเนี้ยสุดยอด
แล้วก็จะมีการพิชิตมักกะห์
อืม
อันนี้เกิดขึ้นในช่วงเดือนรอมฎอน
ครับผม
ช่วงที่มุสลิมกำลัง
ถือศีลอด
ถือศีลอดใช่แล้วก็จะมีเหตุการณ์อื่นๆอีกมากมายหลังจากนี้แต่ว่าเราจะ
ครับ
พอสก่อน แล้วก็เราจะมาพูดถึง หัวข้อหรือว่าประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสงคราม
อืม
เกี่ยวกับเชลยศึกรวมถึงทรัพย์เชลยแล้วก็รวมถึงเรื่องทาสด้วยโดยที่เราจะเริ่มต้นเรื่องนี้ก่อนก็คือเรื่องการทำสงครามในอิสลาม
ครับผม
ก็พี่น้องก็จะสังเกตเห็นว่าใน โดยเฉพาะ <coughs> อย่างยิ่งหลังจากที่ชาวมุสลิมเนี่ยอพยพมายังมะดีนะห์แล้ว ฮิจเราะห์แล้วมันก็จะมีสงครามหลายสงครามที่เราเล่าไปนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปีที่2ใช่ไหมครับเกิดสงครามบาดัรใช่ไหม
ครับ
ปีที่3เกิดสงครามอุฮุด ปีที่5เกิดสงครามอาฮซับสงครามสนามเพาะคอนดัก
คอนดัก
แล้วก็รวมถึงมีเรื่องการปราบจัดการกับชาวยิวต่างๆด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็ปีที่6ไม่ได้เป็นสงครามแต่ก็เกือบก็คือสนธิสัญญา ฮุดัยเบียะห์
ครับ
แล้วปีที่7เกิดการ